สวัสดีครับพบกับ My Sangka หมอลำแนวหน้าอีกแล้วครับท่านสำหรับคลิปนี้ผมมีข่าวสารจากการโพสต์ของน้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์มาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบเรื่องราวข่าวสารของน้องต้าวหยองที่ได้โพสต์เอาไว้ในวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม 2565 ในเวลา 12:56 น.เกี่ยวกับงานวันเกิดที่ผ่านมามีทั้งขอบคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดขอบคุณพ่อที่อุปการะคุณขอบคุณ FC แฟนคลับทั่วประเทศและทุกๆคนที่คอยอยู่ข้างกายเสมอมาพร้อมจะทำตามคำสัญญาที่เคยพูดไว้ให้สำเร็จไปฟังกันเลยครับว่าน้องโพสต์ว่าอย่างไรบ้างในวันคล้ายวันเกิดปีนี้ 9 ธันวาคม 2565 ผมขอขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองผ่านมาถึงจุดนี้ขอขอบพระคุณพ่อฤทธิ์แม่เขียวขอขอบพระคุณพ่อเอ๊ะแม่รักขอขอบพระคุณแม่แม่พี่ๆทุกคนขอขอบพระคุณคนรอบข้างที่คอยส่งมอบความรักความห่วงใยและความปรารถนาดีให้กับผมมาโดยตลอดขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดขอบคุณสำหรับเค้กวันเกิดและคำอวยพรวันเกิดทุกถ้อยคำจากทุกช่องทางมันเป็นความรู้สึกที่ผมประทับใจและมีความสุขมากผมไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนเลยว่าผมจะมาได้ถึงจุดนี้จะมีคนรักมากมายขนาดนี้ที่ผ่านมาถ้ามีสิ่งใดที่ผมทำไม่ถูกต้องผมขอโทษด้วยนะครับผมยังสัญญาเหมือนเดิมว่าจะพยายามทำทุกอย่างที่ดีที่สุดรอดูความสำเร็จผมไปพร้อมๆกันนะครับแม่แม่พี่ๆที่ช่วยส่งกำลังใจและแรงผลักดันให้ผมด้วยนะครับผมขอให้พรที่ทุกท่านให้มาจงย้อนกลับคืนสู่ทุกท่านให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างจากโรคภัยขอให้มีโชคมีลาภเงินทองร่ำรวยกันทุกคนนะครับรักทุกคนนะครับภาพถ่ายไม่ครบขออภัยด้วยนะครับผมได้รับทุกชิ้นนะครับนี่คือการโพสต์ขอบคุณของน้องต้าวหยองซึ่งแสดงให้เห็นเลยว่าน้องไม่เคยที่จะลืมผู้มีพระคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดพ่อแม่ที่อุปการะคุณแม่แม่พี่ๆที่คอยสนับสนุน FC แฟนคลับทุกท่านและนี่แหละครับความคิดดีทำดีพูดดีแบบนี้จะเป็นเครื่องที่คอยสนับสนุนและผลักดันให้น้องเดินไปถึงฝันดังที่น้องตั้งใจเอาไว้อย่างแน่นอนจงเป็นตัวของตัวเองจงก้าวเดินต่อไปให้ถึงฝันหนุ่มน้อยมหัศจรรย์หมอลำดาราต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ขอขอบคุณข้อมูลจากต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ